สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะบีก็เข้าครัวบีจะมาทำยำมะม่วงให้คุณสามีค่ะเพื่อนๆ อันนี้เป็นมะม่วงนะคะที่เราซื้อมาจากลีเดิลที่แรกอะว่าจะทำข้าวเหนียวมะม่วงให้แกกินนะคะ เพราะว่าครั้งที่แล้วอะบีทำแล้วบีประสบความสำเร็จไง แล้วทีนี้เมื่อวานนี้นะคะบีก็เลยยำมะม่วงกินบีคิดว่ามันแข็งใช่ไหมคะ พอเราผ่าออกมาเฉือนๆออกมามันก็ค่อนข้างที่จะนิ่มค่ะ แฟนบีบอกว่าอร่อยมาก แต่ว่าแกบอกว่าไม่ให้ใส่ถั่ว ปกติแล้วบีจะใส่ถั่วนะคะ ใส่ถั่วลิสงไปด้วยมันจะอร่อยเนาะเพื่อนๆ ทำแบบง่ายๆเลยค่ะ แกติดใจใส่ใส่น้ำปลานิดนึง น้ำตาลนิดนึงนะคะ แล้วก็พริกป่น บีหั่นเป็นชิ้นแบบนี้นะคะบี แล้วบีก็จะซอยให้มันบางๆ เพราะว่ามันนิ่มค่ะ ก็จะเอามะม่วงนะคะกับหอมที่เราหั่นนะคะ ใส่น้ำตาลนะคะลงไปนิดนึงนะคะ แล้วก็น้ำปลาหนึ่งจวด <laughs> อันนี้เป็นพริกป่นนะคะ ซื้อมาจากลีเดิลนะ เป็นแบบนี้นะคะ เขาว่ามันเผ็ดแต่มันก็ไม่ค่อยเผ็ดเท่าไหร่นะเพื่อนๆ หลังจากนั้นก็คนค่ะ นี่แหละสลัดมะม่วงนะคะ แฟนบีไม่กินถั่วนะคะ ปกติแล้วใส่ถั่วลงไปมันก็จะแบบน่ากินนะเพื่อนๆนะจานนี้นะคะก็เป็นออของว่างนะคะ Vorspeise นะคะ ส่วน Hauptspeise อาหารหลักของเราก็มีนะคะ วันนี้เรามีซุปเนื้อ แล้วก็เดี๋ยวบีก็จะเข้าครัวนะคะทำ Schinkenflecken ค่ะ ตอนนี้นะคะบีก็จะมาชวนเพื่อนๆทำอาหารนะคะทำ Hauptspeise วันนี้นะคะเมนูของเราก็คือ Schinkenflecken นะคะ ที่ขาดไม่ได้เลยก็จะเป็นเส้นนะคะ เส้นเป็นเส้นแบบนี้นะคะ เป็นเส้นเล็กๆเหมือนโบนะคะนะคะเขาจะเรียกว่า Flecken นะคะ แล้วก็จะมีแฮมนะคะ แฮมที่เขาตัดเป็นชิ้นมาแล้วนะคะ เป็นลูกเต๋า แล้วก็จะมีไมออรันค่ะ อันนี้เป็นหัวหอมนะคะ มีเนย พริกไทย แล้วก็เกลือค่ะ ตอนนี้นะคะพี่กำลังต้มน้ำนะ เพราะว่าเดี๋ยวจะต้องต้มเส้นตัวนี้นะคะ ตอนนี้ค่ะน้ำก็เดือดแล้วนะ ตอนนี้นะคะ เราก็ต้มเส้นนะคะมาได้ ตอนนี้โอเคแล้วนะคะเพื่อนๆ เราก็จะเอาไปพักไว้ค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็จะมาตั้งกระทะ ใส่น้ำมันนะคะลงไปนิดหน่อย แล้วก็ตามด้วย หัวหอมนะคะ ลงไปผัด ผัดไปเรื่อยๆนะคะ จนหอมสุกค่ะ หอมเริ่มสุกนะคะ บีก็จะใส่แฮมลงไปนะคะ ที่นี่เขาจะเรียกเช้งเข็นนะคะ อันนี้เป็นแฮมหั่นนะคะ มันก็สะดวกดีเราไม่ต้องมาหั่นเองค่ะ ตอนนี้นะคะ หอมแล้วก็สเปคของเราก็สุกแล้ว เราก็จะเอานะคะ เส้นที่เราอะ ต้มเมื่อกี้นะคะ ใส่ลงไป บีจะทำเยอะนะคะ เพราะว่าสามารถที่ จะเอาใส่ช่องแช่แข็งไว้นะคะ แล้วก็เวลาที่แฟนบีหิวอะค่ะ บีก็เอาออกมา ให้เขานะคะ อุ่นไมโครเวฟนะคะ มันก็จะรวดเร็วนะคะ เราก็ปรุงรสด้วยเกลือนะคะ ด้วยพริกไทยนะคะ แค่นี้เองนะคะ อาหารฝรั่ง ค่อนข้างที่จะง่ายนะคะ เครื่องปรุงเขาจะไม่เยอะนะคะ บีก็จะใส่รสดีของที่นี่นะคะ ใส่เกลือลงไปนิดนึงนะคะ แล้วก็ จะใส่ไมออรันด้วยนะคะ นี่นะ เป็นแบบนี้นะคะ นี่ชื่อของมันนะคะ เป็นสมุนไพรค่ะ ใส่พริกไทยลงไปด้วยนะคะ ถ้าเกิดว่ามันแห้งนะคะ ถ้าเกิดว่าเขาแห้งใช่ไหม เราก็จะใส่ เนยนะคะ ลงไปให้มันแบบว่า ไม่ติดกระทะนะคะ แล้วก็ทำให้เส้นของเราอะค่ะ มันไม่ค่อยติดกันด้วยนะ ให้เนยละลายเลยนะคะ ใส่ซีอิ๊วขาวด้วยนะคะ นิดนึง รสชาติของเขานะคะ ก็จะออกเค็มๆมันๆนะคะ ตอนนี้บีก็พอแล้วนะคะ เวลาที่บีปรุงอาหารนะคะ บีจะไม่ค่อยทำเค็มมากนะคะ เพราะว่าถ้าเกิดว่า ทำเค็มแล้วมันจะแก้ไม่ได้นะคะ ถ้าเกิดเขาอยากกินเค็มก็เขาก็จะเติมเกลือเองนะคะ ทีนี้บีก็จะใส่ หอมนะคะ เพื่อทำให้มันมีสีสันนะคะ น่ากินนะ ตอนนี้นะคะเสร็จแล้วนะคะนี่เพื่อนๆ เราก็จะกินกับซุปนะคะ ซุปเนื้อหรือว่าเอ่อจะจะเอาไปผัดต่างหากนะคะ ก็คือว่าผัดแบบนี้แล้วก็เติมไข่ไก่ลงไปนะคะ ก็จะได้เมนูใหม่อีกเมนูหนึ่งค่ะ
ไว้เจอกันในคลิปวิดีโอหน้า สวัสดี Auf Wiedersehen.